มีคนเคยบอกผมว่าเงินไม่ใช่ทุกอย่างในชีวิตเขา แต่เขาก็แต่งตัวออกไปทำงานทุกวัน 7 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็น บางคนก็บอกว่าเงินไม่ใช่ทุกอย่างในชีวิต ล่าสุดโทรไปยืมเงินเพื่อนมาจ่ายค่างวดรถ บางคนบอกว่าตายไปก็เอาไปไม่ได้หรอกเงิน ตอนนี้เมียเขากำลังจะตายเพราะป่วยหนักไม่มีเงินรักษา บางคนบอกว่าไม่รู้จะดิ้นรนไปทำไมแค่นี้ก็พอเพียงแล้ว ปัจจุบันคนคนนั้นก็ชีวิตย่ำแย่อยู่ที่เดิม บางคนบอกว่าความสุขไม่ได้วัดกันที่เงิน ผมเห็นคาตาว่าเขาต้องขับรถมอเตอร์ไซค์พาลูก 8 เดือนตากแดดตากลมไปหาหมอ เงินไม่ใช่ทุกอย่างในชีวิต คำพูดคำนี้ต้องใช้เงินซื้อทั้งนั้น เกิดมาชีวิตหนึ่งถ้าไม่คิดจะพยายามเพื่อใครเลย อย่ามีลูกอย่ามีเมีย อย่าให้ใครต้องมาตกระกำลำบากกับคนไม่เอาไหน เราเกิดมาเพื่อมีชีวิตที่ดีขึ้น ทำผลงานให้ดีกว่าเมื่อวาน อย่าใช้คำว่าพอเพียงมาเป็นข้ออ้างให้ตัวเองดูดี เพื่อไม่ต้องการทำอะไรมากกว่าเดิม ถ้ายังเป็นหนี้มีภาระมากมาย อย่าบอกว่าพอเพียง ตัวเองบอกว่าพอเพียงถามคนในครอบครัวหรือยัง พอเพียงคือไม่เกินตัว